สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครู Krittikarn Suta ภาพที่อยู่ด้านหลังครู เป็นภาพการทำนาเกลือ นักเรียนรู้ไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นเกลือให้เราได้รับประทานนั้น ต้องผ่านกระบวนการแยกสารอย่างไรบ้าง ก่อนจะไปเรียนรู้ เราไปทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะคะ
วิธีการแยกสารมีหลายวิธี เช่น การหยิบออก การร่อน การกรอง การตกตะกอน การรินออก การดึงดูดด้วยแม่เหล็ก นักเรียนลองนำวิธีที่เหมาะสม เติมลงหน้าชื่อสารผสมที่ครูกำหนดให้ค่ะ นักเรียนตอบอะไรกันบ้างคะ สำหรับเหรียญ10 บาทกับเหรียญบาท เราจะใช้วิธีการแยกโดยการหยิบออก เนื่องจากว่าเหรียญ10กับเหรียญบาทมีขนาดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ ก้อนกรวดกับทราย อาจจะใช้วิธีการหยิบออกก็ได้ หรือใช้วิธีการร่อนผ่านตะแกรง ทรายซึ่งมีขนาดเล็กกว่า ก็จะลอดผ่านรูตะแกรงไปอยู่ด้านล่าง ส่วนก้อนกรวดที่มีขนาดใหญ่กว่ารูตะแกรงก็จะค้างอยู่บนตะแกรงค่ะ
น้ำมันกับน้ำ เนื่องจากน้ำมันกับน้ำไม่ละลายเข้าด้วยกัน โดยน้ำมันจะอยู่ชั้นบน น้ำจะอยู่ชั้นล่าง เราจึงสามารถแยกออกจากกันได้โดยวิธีการรินออก โดยเราจะรินน้ำมันออก เนื่องจากน้ำมันอยู่ชั้นบนค่ะ แป้งมันกับน้ำ เนื่องจากแป้งมันไม่ละลายในน้ำ จึงสามารถแยกได้โดยวิธีการกรอง โดยน้ำซึ่งเป็นของเหลวจะไหลผ่านกระดาษกรองลงไปยังภาชนะรองรับ ส่วนแป้งมันก็จะค้างอยู่บนกระดาษกรองค่ะ
สำหรับสารผสมที่นักเรียนได้เรียนมาแล้ว เป็นการแยกสารผสมที่ไม่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หรือที่เราเรียกว่าสารเนื้อผสม ถ้าเราต้องการแยกสารที่อยู่ในสารละลาย ซึ่งเป็นสารผสมที่เป็นเนื้อเดียวกัน เราจะมีวิธีการแยกอย่างไรคะ
สำหรับวันนี้ครูจะพานักเรียนไปแยกสารละลายน้ำเกลือ นักเรียนอย่าลืมสังเกตสารละลายน้ำเกลือ ก่อนและหลังให้ความร้อนด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
สังเกตสารละลายน้ำเกลือก่อนให้ความร้อน แล้วบันทึกผลลงในใบกิจกรรมค่ะ เทสารละลายน้ำเกลือลงในถ้วยกระเบื้อง ให้ความร้อนแก่สารละลาย จนกระทั่งสารละลายระเหยออกไปจนหมด สังเกตการเปลี่ยนแปลง และบันทึกผลการทดลองลงในใบกิจกรรมค่ะ สรุปผลการทำกิจกรรม การระเหยแห้งเป็นการให้ความร้อนแก่สารละลาย ให้ตัวทำละลายระเหยออกไปจนหมด เหลือแต่ตัวละลาย ซึ่งในกิจกรรมนี้ตัวทำละลายคือน้ำเปล่า ตัวละลายคือเกลือแกงค่ะ
หลังจากที่ดูกิจกรรมการสอนของครูจบไปเรียบร้อยแล้ว ฝากพวกเราทุกคนนำกิจกรรมนี้ไปทำที่บ้าน โดยเปลี่ยนห้องครัวให้เป็นห้องเรียน แล้วบันทึกคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน 3 นาที ส่งคุณครูพร้อมกับใบกิจกรรมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ